สวัสดีค่ะ หมอผึ้งนางพญามหาเสน่ห์วันนี้ ยี่สิบหก มิถุนาค่ะ ยังไงก็แล้วแต่เราพบกันทุกเช้านะคะ เดี๋ยวหมอเนี่ยจะเปิดไพ่ทำนายดวงแบบองค์รวมให้นะคะว่าทุกๆคนเนี่ยจะมีแนวทางก่อนออกไปจากบ้านเนี่ยเราต้องทำอะไร หรือจะเจออย่างเงี้ยเราแก้ปัญหายังไงกันนะคะ นั่นแหละไพ่เดินทางมาเลยค่ะ บอกว่ายังไง อุ้ยเดินทางสองเดินทางเลย เดินทาง เดินทางไปไหนกันเนาะ เดินทางวันนี้แปลว่าอะไร แปลว่าอาจจะต้องระวังนะคะ ในการเรื่องที่คุณถ้าเป็นงานนะ เจรจาอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จในทันทีนะคะ แล้วก็วันนี้เขาบอกว่าถ้าเดินทางไปไหนก็ให้ระวังนิดนึง วันนี้หมายเหตุว่ากลางคืนก็ไม่ควรจะกลับบ้านดึก เพราะว่าไพ่ดาวมรณะขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เขาเรียกว่าความเสี่ยงเนอะ ยังไงก็พอฟังแล้วเราดูเป็นแนวทางนะคะ ฟังแล้วก็ทำตามชีวิตก็เขาเรียกยังไงอะ ปลอดภัยไว้ก่อนกันไว้ก่อน แต่ถ้าถามในเรื่องของโชคลาภเนี่ย ไพ่บอกว่าเกิดจากการขอค่ะ เกิดจากการเดินทางนะคะ เลข เลขที่จะเป็นมงคลในวันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเลขสี่แล้วก็เลขทะเบียนรถของคุณค่ะนะคะ เลขอาจจะมีเลขศูนย์ที่ไม่สวยก็พยายามอย่าเอาศูนย์นำนะคะวันนี้ แล้วพบกันค่ะ